ดีครับพี่น้องมาเบิ่ง รถดุดคันแทนานะครับ เอาคันแทนา เส้นนี้ออกนะครับ แต่ว่ารากไม้เขาหลายนะครับ นี่ต้นไม้ดูแถวนี้ เป็นไม้ดูนะครับ หลายปีแล้วครับ แต่ผมยังน้อยๆนะครับ เห็นปะเนี่ยผมพาไปเบิ่ง มีแต่รากครับนี่ เพิ่นสิหา วิธีใดเบิ่ง เพิ่นจมอยู่ครับ เจ้าของรถเพิ่นจมอยู่ จะไหนดีวะ เบิ่ง ในศูนย์รวมคันแท้ต้นเส้นเดียวนะครับ รากทุกรากในต้นไม้ต้นเดียวนี่ ก็ต้องมาอยู่ในนี่แหละครับต้องมาอยู่ในนี่ ตัดออกก่อนบ่ ต้องมาอยู่ในนี่ครับ โอ้ดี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  แบบนี้แหละแบบนี้แหละดีแล้วดีแล้ว เฮ็ดเอา ตัวเทิงมันเนาะด้านบนมันนะ โอ้เขาก็มีเทคนิคของเขานะครับ พาพี่พาน้องมาดูนะครับ มาเบิ่งรถนะครับรถดุดดินนะครับ แต่น้อยๆผมก็มักเบิ่งคือกันแหละครับใหญ่มาเฒ่าแล้วก็ยังอยากเบิ่งอยู่ครับ รถดุดดิน ว่าเขาสิเอากันแท้ออกวิธีใดนะครับ ผมก็อยากรู้คือกันนะ เพิ่นก็จมอยู่ครับเพิ่นว่า โอ้จังมันยากเพิ่นว่า ยันได้เซาซื่อๆอยู่เท่านี้ครับ เซาเฮ็ดหาเฮ็ดหม้องใหม่เพิ่น มันก็แท้เพิ่นว่าคันเอาออกหลายบ่ได้ก็เอาส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่า <laughs> ผมสิปรับหน้าดินทางนี้ลงมาทางนี้นะครับ ทางนี้ยังต่ำนะครับแต่ว่าต้องเอาคู่กันแท่หน้านี่ออกก่อนนะครับ เฮ็ดมาได้หลายมือแล้วครับทางคุณเฮ็ดมาแล้ว ยังแต่สิ ปรับดินให้ เอาทางพุ่นแล้วก็มาทางนี้ไล่มานี่ ทางนี้ยังต่ำนะครับไล่มาหาถนนเส้นใหญ่นะครับเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เส้นนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านก็อยู่ทางพีแล้วครับ เบิ่งต่อเบิ่งต่อ โอ้ยเขาก็มีวิธีของเขาอยู่นั่น เขาทาอยู่เขาทาอยู่ ไงกุ๊บ ลุยเข้าไปครับโซเฟอร์โซเฟอร์ ลุยเข้าไปครับ เพิ่นว่ารถก็เก่าคนก็แก่เพิ่นว่า โอ้ย นะครับ ความสามารถของเพิ่นนะครับ นะครับ ก็ให้เบิ่งพอสังเขปนะครับ เบิ่งพอม่วนๆนะครับ มื้อนี้ลงมานานะครับ ครับ คันแทนา วิธีของเพิ่นก็เก่งเติบอยู่ครับ ครับ ครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคืบหน้าจั่งใด มีการหลุดได้บ่ แต่นี่ก็ผมว่ามันได้อยู่ประมาณ ก็ยังอีก ได้อยู่ประมาณ 30% แหละครับ ในแค่